เอาละครับผู้บริหารการตลาดระดับสูงสุด President แผน Twin Network รหัสต่อไปได้แก่
ครับสวัสดีครับผมใหญ่อนันตโชติชัยปรีชานะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะมารู้จักกับ J&C เนี่ยฮะในอดีตก็มีโอกาสได้อยู่ในเครือข่ายมาหลายบริษัทนะฮะ10 กว่าปีนะครับก็ถือว่าโชคดีฮะวันนั้นไปหาเพื่อนก็มีโอกาสเพื่อนมาแนะนำเพื่อนแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาร่วมกับ J&C เมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับยินดีนะครับในโอกาสในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของผมนะฮะจากที่ผมเริ่มต้นจากติดลบจากไม่มีความพร้อมเลยนะฮะผมใช้เวลาแค่ปีเดียวเท่านั้นนะฮะผมก็สามารถ สำเร็จในระดับสูงสุดของบริษัทได้นะครับก็ในความสำเร็จนะครับก็เกิดจากการวางแผนการทำงานอย่างทุ่มเทมุ่งมั่นนะครับเพราะว่าความสำเร็จอะไรก็ช่างนะครับที่เราได้มาเนี่ยฮะถ้าเราไม่มีการทุ่มเทหรืออดกลั้นอดทนนะฮะเพราะเราทำงานกับคนนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเขาจะปฏิเสธนะครับผมเชื่อหลายๆท่านก็คงจะเจอเหมือนที่ผมเจอนะครับคุณไม่ต้องท้อครับถ้าตราบใดคุณยังมีความมุ่งมั่นคุณยังเดินไปสู่เป้าหมายของคุณนะคุณก็จะมีโอกาสสำเร็จเหมือนพวกเราในทุกๆปีนะฮะที่มีความสำเร็จนะเกิดจากการทำงานจริงจังต่อเนื่องนะฮะสม่ำเสมอนะครับแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตนะฮะจากวันแรกเราติดลบนะฮะกู้เงินเขา120ผมก็กู้ครับเพราะเราเห็นโอกาสนะครับทางเลือกทางเดียวนะฮะ J&C ตอนนี้เรามีความเพียบพร้อมทุกอย่างเรื่อง convenience เรื่อง สินค้าอะไรมากมายเหลือเกินนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะหาโอกาสแบบผมนะครับหลายคนอาจจะเสียโอกาสไปอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการแต่ผมนะฮะอยู่กับตรงนี้มา 16 ปีกว่าๆนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากมีความสำเร็จเหมือนพวกเราหลายๆท่านที่มาสำเร็จกันวันนี้นะครับในการที่เราสำเร็จเพราะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีนะฮะที่ท่านประธานออกแบบมาแล้วทุกวันนี้เรายังพัฒนาอะไรอีกหลายๆด้านหลายๆอย่างเพื่อส่งเสริมสร้างเติมเต็มในจุดที่เราขาดนะครับผมให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับเมื่อผมสำเร็จได้และหลายคนก็สำเร็จได้ครับเดี๋ยวเจอกันบนความสูงสุดของความฝันครับขอให้ทุกคนรวยๆครับผม
ทุกคนครับขอเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจให้กับคุณอนันตโชคชัยปรีชาจาก CDM การเกษตรครับ เข้าร่วมครอบครัว J&C ของเราในปี 2546 จากนครราชสีมา คุณอนันตโชคบอกนะครับว่าไม่มีใครวางแผนให้ชีวิตล้มเหลว แต่ชีวิตล้มเหลวเพราะขาดการวางแผนครับ
ยินดีด้วยค่ะ รหัสที่ 3 ผ่านไปแล้วนะคะ ยังเหลืออีก 3 รหัสด้วยกันค่ะ
เสียงปรบมือดังอีกครั้งให้กับคุณอนันตโชติครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ แน่นอนนะคะ นี่คือภาพความประทับใจ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ เพราะว่าทุกๆคน ลงมือทำอย่างตั้งใจค่ะ
ดูจากปีที่เข้ามาเป็นครอบครัวของ J&C ของเราแล้วนะครับ แต่ละคนนี่เกิน 10 ปีอัพไปทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า Joy and Coin คือ Family ค่ะ หรือว่าครอบครัวนั่นเองนะคะ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วสุขภาพดีด้วย
หลายท่านอาจจะเพิ่งเริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในครอบครัวของ Joy and Coin นะครับ
ค่ะ
คงต้องบอกว่าเห็นจากความสำเร็จของทั้ง 6 ท่านแล้วเนี่ย คุณมาได้ถูกทางแล้วนะครับ
มาถูกทางแน่นอนนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องมีคือ มุ่งมั่นตั้งใจและต้องไปต่อด้วยค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะ ปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะคะ ค่ะและขอบคุณด้วยนะคะ ดรสมชายหัตถลีลหาค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ